ลองชิมดูว่าจะปรุเทมปิสเลยเลยว่าใส่เอาด้านนีใส่มันก็ยังเทมสใส่น้ำตาลยังเยิ้มเอาฟามาคนเป็นล้างออกใส่ใหม่้านออกแล้วก็ต้มได้ปะลางธรดาไม่ออนเลยต้มออกยังอยู่หรือเปล่ายู่ก็โพสอยู่โพสอยู่ พื่อนะช่องอะไรเพื่อนเพื่อนช่องอะไรมีผัวเพื่อนเพื่อนเรียบร้อยเอาท่อไปส่งแน่ยอติ้งลองชิมดิเค็มไหมแซ่บอ่ะได้จุกเฮไม่ไม่เค็มมากเนาะอันนี้ก็ใส่แสดงอาร์ิ้มแสดงเขาให้กินนะโอเคไหมไม่ค่อยเค็มหลายปันไหนเนาะพอดีกิน ไปลงมือได้มาอเลือนไปหังโอ้สูตรลเลเอนย่าทอดเซอรรคีพมเลยสารถสามรถร<ด>ถคนแอรถสิบร<ด>้อรนถะไทยรถเบนแล้วก็ da, มาสด้าฮอนด้าคูโบต้าไม่หมดซีรถได้สามกรนี่ะเออเกินเนาะเอาซิมด้ ม่สุภาพเอามืออ่ะไม่สุภาพอะไรม่ยคะวะไม่สุภาพเดี๋ยวไปชมไม่สุภาพอ่ะนี่เหอเป็นใดแซบบอบ่งบอกจัดจานโอเคผ่านเนาะนักชิมอันนี้ย่างหมูย่างหมูกับข้าวเหนียวฮ้อน

อไ้คนใไม่เคยไอติงป้าวันเอาจานเนี่เนี่ยป้าที่ใส่หมคนในซอนเดียร์อยังไม่เคยนอร่อยอร่อย พี่ชาเข้ากองกับ่อลเหรอะเขากองกับอลอยางลเข้าแน่นงาบ้า อร่อยอร่อยอะขอบคุณครับมขอบอพอต่อแล้วไม่เน็นชิลล์ตำหน่อไม้ดองกินกับปิ้งหมูนั่งทั่วเลยผมสุดยอย่างนี้ทั่วไปซิมดู ปลาเลมปลาเลมแปลกแปลกแปลกมีชมเนาะหน่อไม้ชมมีช <88. S 1> มแปลกพอแล้วพอได้พอแล้วเค็มพอแล้ว,ลวในในซมุข้าวแมงหมดแล้วปิ้งหมูอันนี้ตำหน่อไม้ดองกินกับปิ้งหมูเล้าก็หมดแล้วเล้าก็หมดแล้ว,ลวสิง